Samudkojorn เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Samudkojorn กับผมจ๊อบนิธิ Samudkojorn และขณะนี้ครับผมพาคุณผู้ชมเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเล มาที่ประเทศญี่ปุ่นครับ และทริปนี้ครับมีเพื่อนร่วมโคจรเดินทางมาด้วย เชิญเลยครับผม
おはようございます。เตชินเดส
เตชินเดสกะ
はい
เฮ้ย จริงหรือเปล่า
ให้
ให้เอาหมด
ไม่ให้
<laughs> ไม่ให้ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้ว
พูดภาษาญี่ปุ่นได้ด้วย อร่อย
โออิชิ
<laughs> ถ้าสวัสดีล่ะ
ครับ โอไฮโอ
ขอบคุณ
อาริกาโต
โอ้ ภาษาได้
ได้
กินข้าวหรือยัง
ชิฟันเหรอมา
<laughs> อันนี้ภาษาจีน
จริงเหรอ
โอ้อันนี้ลักษณะว่ามั่วแล้วเนี่ย Samudkojorn เคยพาคุณผู้ชมมาสัมผัสที่ประเทศญี่ปุ่นนี่หลายครั้งหลายครามากๆแต่ครั้งนี้ต้องบอกว่าเป็นไฮไลท์สำคัญจริงๆครับ
ครับพี่
เพราะว่าในทริปนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมเดินทางสัมผัสไฮไลท์รอบทะเลเซโตะ
ทะเลเซโตะ
สงสัยไหมทะเลเซโตะคืออะไร
สงสัยครับ
ทะเลเซโตะคือทะเลที่เราเห็นกันอยู่ในขณะนี้ครับผมนี่
อ๋อ
ทะเลเซโตะเนื่องจากได้ว่าเป็นทะเลที่มีความสำคัญเป็นทะเลที่เราเรียกกันว่าทะเลใน อธิบายง่ายๆ
ครับพี่
นี่คือเกาะฮอนชู
อ่าฮะ
ถ้าขยับมาด้านนี้นี่คือชิโกกุ
ครับ
ขยับมาด้านนี้นี่คือคิวชู
ครับ
จัดได้ว่าเป็นเกาะ3เกาะที่สำคัญมากๆเลยของญี่ปุ่น
ครับ
และทะเลเซโตะคือจัดได้ว่าเป็นทะเลที่เชื่อมทั้ง3เกาะเข้าไว้ด้วยกัน โดยที่ถ้าเราไปฝั่งนู้น เลยออกไปนี่คือทะเลแปซิฟิก
ครับ
ถ้าเราย้อนมาฝั่งนี้นี่คือทะเลญี่ปุ่น
ครับ
เพราะฉะนั้น ทะเลเซโตะจัดได้ว่าเป็นตัวเชื่อมเลยระหว่างแปซิฟิกและทะเลญี่ปุ่น
แปซิฟิกกับ ญี่ปุ่นว้าว
และขณะนี้ครับเราอยู่ที่ปลายติ่งสุดท้ายของเกาะฮอนชู อยู่ที่จังหวัดยามากุจิ จังหวัดนี้เนี่ยจัดได้ว่ามีเรื่องราวที่น่าสนใจเยอะแยะมากมายที่รอให้เราไปสัมผัสกันอยู่ และการเดินทางในทริปนี้อย่างที่บอกครับว่าผมจะพาคุณผู้ชมและคุณเตชินเนี่ยไปเด็ดเฉพาะไฮไลท์เลย กับสิ่งที่อยู่รอบทะเลเซโตะว่ามีอะไรที่น่าสนใจจะพาคุณผู้ชมและคุณเตชินไปสัมผัส
ดีครับผม
และไฮไลท์แรกเดี๋ยวผมจัดให้คุณเลยดีกว่า
ครับ
นี่คือไคเคียวคังอควาเรียมอยู่ที่เมืองชิโมโนเซกิ นู่น ตามผมมา
เดี๋ยวพี่พาผมมาอควาเรียม
อควาเรียม
ญี่ปุ่น
อ่ะ yes sir
นี่คือไฮไลท์เลย
อ่ะสุดยอด
แน่ใจนะครับ
ตามผมมาครับ
อย่าหลอกเด็กนะครับ
ตามผมมาเตชิน และเมื่อเข้ามาด้านในอควาเรียมแห่งนี้ก็เหมือนกับหลุดเข้ามาในโลกใต้ท้องทะเลเลยก็ว่าได้ครับ เพราะที่นี่เขารวบรวมสัตว์น้ำไว้หลากหลายชนิด ให้นักท่องเที่ยวทั้งเด็กและผู้ใหญ่ได้ชื่นชมกันอย่างสนุกสนานเพลิดเพลิน ซึ่งการมาท่องเที่ยวที่อควาเรียมแห่งนี้เขาคิดราคาอยู่ที่ 2,000 เยน หรือราวๆ 600 บาทสำหรับผู้ใหญ่ ส่วนเด็กๆก็เพียง 900 เยน หรือประมาณ 270 บาทเท่านั้นเองครับ เรียกได้ว่าเป็นอควาเรียมเล็กๆ แต่น่ารักจริงๆครับ ซึ่งนอกจากสัตว์น้ำน่ารักมากมายเหล่านี้แล้ว ที่นี่ยังเป็นแหล่งรวบรวมสายพันธุ์ปลาปักเป้าไว้100 กว่าสายพันธุ์ เรียกได้ว่ามากที่สุดในโลกเลยทีเดียวละครับ
โอ้โห โอ้ตัวเล็กๆก็มีอ่ะ มีแต่ปลาปักกระเป้าโอ้โห
แต่นี่คือปักเป้าแบบพื้นบ้านญี่ปุ่น ที่นี่เขามีอภิมหาปักเป้าด้วย เดี๋ยวผมจะพาไปดูอภิมหาปักเป้า
โอ้โหพี่จ๊อบนี่ปลาอะไรนี่พี่ตัวเบ้อเร่อเลยอ่ะ
เป็นไง อลังการมากครับ นี่คนญี่ปุ่นเขาเรียกว่ามันโบ แต่ว่าถ้าเกิดว่าพวกเราเนี่ยรู้จักกันในนาม Ocean Sunfish เจ้ามันโบที่เนี่ยเป็นปักเป้าชนิดหนึ่งเหมือนกัน
ครับ
แล้วก็เป็นตัวที่ใหญ่ที่สุดในประเทศญี่ปุ่น บรรจุเอาไว้ในอควาเรียมแห่งนี้ ความใหญ่น้ำหนักตัวนี่พอๆกับมนุษย์คนหนึ่งเลยทีเดียว เป็นปลาที่มีขนาดใหญ่มากๆ บางคนเนี่ยเขาบอกว่าปลาเนี่ยมันเป็นปลาที่ไม่มีลำตัว คือเหมือนกับว่านี่คือหัวแล้วก็หางเลยแต่จริงๆแล้วไม่ใช่
<laughs>
เพราะว่าส่วนหัวกับส่วนลำตัวเขากลืนให้อยู่ในจุดจุดเดียวกัน อันนี้ยิ่งใหญ่ไปแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูอะไรแปลกๆบ้างดีกว่า
ครับ ไปครับ
ไปครับผม โอ้โห
โอ้โห
และนี่แหละครับอีกหนึ่งไฮไลท์ที่น่าสนใจมากๆ นี่ครับคุณผู้ชมครับ สิ่งที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้ครับ นี่คือโครงกระดูกวาฬสีน้ำเงินที่สมบูรณ์ที่สุดครับ สิ่งนี้ครับจัดได้ว่าเป็นไฮไลท์ที่สำคัญแล้วก็เป็นแหล่งเรียนรู้ใหม่สำหรับชีวิตผมด้วย โครงวาฬสีน้ำเงินที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้ ได้รับความร่วมมือจากทางนอร์เวย์ครับนำมาจัดแสดงที่นี่ครับ เพราะฉะนั้นเราไม่ได้หาชมกันได้ง่าย ๆ
จริงครับ
ถ้ามาถึงที่ญี่ปุ่นแห่งนี้แล้วเราก็
ต้องมาที่นี่
ต้องมาสัมผัสที่นี่ครับ แล้วก็มาดูนี่ครับ นี่คือวาฬสีน้ำเงิน ซึ่งจัดได้ว่าเป็นโครงที่สมบูรณ์มากที่สุดเลยทีเดียว ผมเองอะผมไม่เคยได้สัมผัสกับสัตว์ที่มีขนาดใหญ่ขนาดนี้
ครับ
เป็นไง ยิ่งใหญ่อลังการไหม
ตัวใหญ่มากครับ
โอ้นี่แหละครับเป็นไฮไลท์แรกที่จัดได้ว่าจัดมาให้คุณในระดับหนึ่งแล้วจากนี้มีต่ออีกไฮไลท์หนึ่งนะ
มีอะไรครับ
ไฮไลท์ต่อไปอยากเห็นแล้วหรือยัง หิวหรือยัง
หิวครับ
อันนี้เดี๋ยวจะพาไปกินซูชิ
โอ้ซูชิมาญี่ปุ่นต้องกินซูชิ
สนใจไหม แต่ไม่ใช่ซูชิธรรมดาครับเป็นซูชิพิเศษเป็นซูชิที่ทำด้วยเท้าตามมาเลยครับ
เป็นซูชิที่ทำด้วยเท้า กินได้เหรอพี่จ๊อบ
จากนี้ครับพวกเราทั้งสองคนก็รีบออกเดินทางกันต่อ ซึ่งระหว่างทางได้แวะพักแช่เท้ากันที่ยูดะออนเซ็นแหล่งออนเซ็นที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งในจังหวัดยามากุจิ เรียกได้ว่าอากาศหนาวๆแบบนี้ได้พักแช่เท้าในน้ำแร่อุ่นๆทำให้พวกเรารู้สึกผ่อนคลายกันมากๆเลยทีเดียวล่ะครับ หลังจากออกเดินทางกันต่ออีกไม่นาน พวกเราก็มาถึงเมืองอิวาคุนิกันแล้วล่ะครับ
ในเมื่อเราเดินทางมาถึงเมืองอิวากุนินี้ทั้งทีเนี่ยครับสิ่งที่ผมพาคุณมาสัมผัสนี่จัดได้ว่าเป็นสุดยอดของไฮไลท์เลยก็ว่าได้นี่คือสะพานไม้5โค้งมีชื่อว่าสะพานไม้คินไทเคียวจัดว่าเป็นสะพานไม้สร้างแบบโบราณแห่งสุดท้ายในประเทศญี่ปุ่นแล้วเอาล่ะคุณผู้ชมครับนี่คืออีกหนึ่งไฮไลท์ที่น่าสนใจ
ครับ
แต่ไฮไลท์ที่น่าสนใจที่ว่า
ซูชิ
ซูชิที่ทำด้วยเท้า
เท้า
มันน่าสนใจขนาดไหนตอนนี้พร้อมแล้วไปกันเลยดีกว่าครับ
ไป
สนับสนุนการโคจรโดย ศูนย์กระดูกและข้อเวชศาสตร์การกีฬา โรงพยาบาลสมิติเวชบริการครบวงจรเพื่อสมรรถภาพสูงสุด สนับสนุนการโคจรโดย ทุกเส้นทางอนาคตอยู่ที่คุณนำทาง All New Suzuki Ertiga
Suzuki Way of Life.
เครื่องดื่ม M Storm
กลับมาโคจรกันต่อครับขณะนี้ผมกับคุณเตชินยังอยู่กับการเดินทางสัมผัสไฮไลท์รอบทะเลเซโตะกันที่ประเทศญี่ปุ่น และตอนนี้ก็ถึงเวลาที่พวกเราจะได้เห็นหน้าตาของเจ้าซูชิที่ทำด้วยเท้ากันแล้วล่ะครับ
อย่างที่บอกเอาไว้ผมไม่มีโกหกคุณเด็ดขาดครับผมจะ พาคุณมาสัมผัสกับซูชิที่ทำด้วยเท้า
ทำด้วยเท้าจริงๆไม่ได้
จริงๆไม่หลอกลวงคุณเลยมา
คือปกติอะพี่ซูชิที่ผมเคยเห็นก็จะเป็นข้าวปั้นแล้วก็มีเนื้อปลาบ้างเนื้อปูอัดบ้างอะไรกันบ้างอะไรเงี้ย
ครับ ไอ้นิยามอย่างนั้นเนี่ยมันหมายถึง นิงิริซูชิ
งี้
ซึ่งจัดได้ว่าเป็นซูชิปกติแต่นี่ครับ
ครับ
โอชิซูชิ จัดได้ว่าเป็นซูชิอีกประเภทหนึ่งซึ่งมีความแตกต่างมากๆเดี๋ยวผมจะให้อาจารย์ของผมเนี่ยแสดงให้คุณได้ชมกันดีกว่าว่ากรรมวิธีในการทำซูชิสูตรโบราณนั้นเขาทำกันยังไง
ครับ
และตรงนี้ครับผมอยู่กับอาจารย์ของผมคุณมุราคามิครับ
คอนนิจิวะ
สวัสดีวะ โคนิจิวะครับส่วนกรรมวิธีในการทำนั้นเขาทำอย่างไรเดี๋ยวต้องให้อาจารย์เขาสาธิตให้เราได้ชมกันที่เราเห็นอยู่ข้างล่างเนี่ยเขามีการทำไว้บ้างแล้วนะฮะ
ครับ
แล้วก็อันนี้เขาก็เอาผักมาวางแล้วก็รองไว้
ตอนนี้ยังไม่เห็นใช้เท้าเลยครับ
ใจเย็นสิครับคุณเตชินอันนี้เป็นการแค่เริ่มต้นเท่านั้นนะเป็นข้าวญี่ปุ่นนะครับเห็ดหอมครับผม
เห็ดหอมปลาไหลครับไข่รากบัวครับ
ปลาป่นผักมิสึบะครับ
พี่จ๊อบนี่ขั้นตอนสุดท้ายแล้วผมก็ยังไม่เห็นเขาใช้เท้าเลยพี่
ใจเย็นๆสิครับคุณเตชิน
โม้ปะเนี่ย
ผมไม่โม้คุณดูให้จบซะก่อนเดี๋ยวมันอยู่ต่อจากนี้จับตาดูให้ดีๆนี่คือขั้นตอนสำคัญเลยที่คุณจะไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน
ครับผม
พร้อมยังครับผม
พร้อมครับ
อันนี้เป็นวัฒนธรรมเก่าแก่แต่โบราณโบราณของเขาเขาต้องทำแบบนี้ขึ้นมากดให้แน่นอัดทับให้แน่นเอ๊บ
แล้วค่อยๆย่ำ
เฮิบพยายามมาเรื่อยๆเฮิบ
อ๋อที่พี่บอกว่าทำด้วยเท้าที่ทำอย่างนี้นี่เองไอ้เมื่อกี้ที่เขาโปรยๆก็คือลงไปอัดแน่นกันหมดแล้ว
อัดแน่นอัดแน่นเป็นชั้นๆทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเซเซโอเค ลงนะ
ถูก โอเคผมพร้อมแล้วผมอยากเห็นแล้วครับอยากเห็นหน้าตาแล้ว
เอาอยากเห็นแล้วครับอาจารย์เปิดให้ดูหน่อยครับผม โอ้
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
แกะเลยเหรอ
โอ้โหโอ้โห
โอ้
และนี่แหละครับของกินสุดพิเศษของเราครับอิวาคุนิซูชิครับผม สวยมากอ่ะ
สวยมากอ่ะ
ให้ความรู้สึกเหมือนเป็นเค้กแต่ละชั้นแต่ละชั้นแต่ละชั้นแบบนี้นะ
ใช่ฮะ ขนมเค้ก4ชั้นแล้วชิ้นใหญ่ขนาดนี้จะกินกันหมดเหรอพี่
ไซส์ขนาดนี้นี่กินได้120คน
โห
แต่ในเมื่อเรามาทีเขาบอกกินกันให้อิ่ม
เอาให้แน่น
เอากันให้แน่น
อิวาคุนิซูชิ
มันอัดแน่นด้วยข้าวญี่ปุ่นนะมีความหวานของไข่หวาน
ใช่ครับ
มีเนื้อสัตว์ก็คือเป็นเจ้าปลาไหลชัดเจนเลยมีความเค็มนิดๆของปลาป่น แล้วก็มีผักดองด้วยนี่พูดตรงๆนะมันเป็นทั้งของคาวก็ได้หรือเป็นของหวานก็ได้คุณผู้ชมอร่อยมากๆครับคุณผู้ชมครับนี่แหละครับคือเรื่องราวของอิวาคุนิซูชิแล้วจากนี้ครับผมจะพาคุณไปสัมผัสกับเรื่องราวของไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งครับคุณรู้จักฮิโรชิมาไหมครับผม
ฮิโรชิมาผมรู้จักครับ
เดี๋ยวผมจะพาคุณเรียกว่าไปเด็ดหัวกับเรื่องราวของไฮไลท์ที่เมืองฮิโรชิมาเลยทีเดียว และขณะนี้ครับผมพาคุณผู้ชมเดินทางมาถึงฮิโรชิมาเป็นที่เรียบร้อยจะพาไปสัมผัสกับเรื่องราวของความเป็นไฮไลท์ไฮไลท์คือความเป็นที่สุดและไฮไลท์ที่ว่านี้ติดอันดับ1ใน 3 ของคนญี่ปุ่นและคนไทยที่ต้องมาสัมผัสให้ได้
1 ใน 3 โอ้โหคือญี่ปุ่นมีที่สวยๆเยอะมากแต่นี่คือ1
ถูกต้อง
ใน 3เลย
ใช่แล้วเราเดินทางด้วยเรือเฟอร์รี่ใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งครับตอนนี้มีเรื่องราวดีๆมาฝากครับกับเรื่องของภาวะตับวาย
โอ้โห ครับ ตับวายมีด้วยเหรอครับ
ผมเองก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่คนที่ทราบรออยู่แล้วครับพบกับที่ปรึกษาด้านการโคจรครับ
สวัสดีครับ คุณจ๊อบและคุณเตชินและผู้ชมทางบ้านทุกๆท่านครับ มีไม่กี่คนหรอกครับที่ทราบว่าตับก็สามารถวายได้เช่นเดียวกับหัวใจ เพราะโรคนี้พบได้น้อย แต่ก็สามารถมีอันตรายจนถึงกับชีวิตได้เช่นเดียวกันครับ สาเหตุสำคัญของภาวะตับวายได้แก่ที่ 1 ไวรัสตับอักเสบ อันที่ 2 ได้แก่ยาต่างๆ โดยเฉพาะยาพาราเซตามอล อันที่ 3 สารพิษต่างๆ เช่น พิษจากเห็ดบางชนิด 4 ภาวะหลอดเลือดดำตันในตับ สัญญาณของอาการที่จะบ่งบอกว่าคุณเป็นภาวะตับวายได้แก่ จะมีไข้ต่ำๆ อ่อนเพลีย เบื่ออาหาร ตาเหลือง ตัวเหลือง มีน้ำในท้องจนถึงภาวะซึมและหมดสติ การรักษาภาวะตับวายเฉียบพลันก็ 1 รักษาตามอาการ อันที่ 2 รักษาแบบเฉพาะเจาะจง เช่น ภาวะตับวายจากยาพาราเซตามอลเราสามารถให้ยาต้านพิษได้ ถ้าการรักษาอย่าง 2 วิธีแรกไม่ดีขึ้น เราต้องทำการเปลี่ยนตับ สุดท้ายนี้หมออยากฝากถึงคุณจ๊อบ คุณเตชิน และผู้ชมทางบ้านทุกๆท่านครับหมั่นตรวจสุขภาพตับตัวเองบ่อยๆ โดยการ 1 ไปฉีดวัคซีน ป้องกันภาวะตับอักเสบไม่รับประทานยาหรือสมุนไพรต่างๆ โดยที่ไม่จำเป็น ถ้ามีอาการดังกล่าวที่หมอกล่าวข้างต้นแล้ว กรุณาไปตรวจเลือดที่โรงพยาบาลใกล้บ้านของท่าน
สำหรับใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพอยากสอบถามที่ปรึกษาทางด้านการโคจร สามารถส่งเรื่องราวมาได้ตามที่อยู่นี้เลยนะครับ
สนับสนุนการโคจรโดย Quality Express โทร 02 277 8000 เราเข้าใจทุกการใช้จ่ายของคุณมีเหตุผลเสมอ บัตรกดเงินสดยูเมพลัสชีวิตใช้ต่างเหตุผล
กลับมาโคจรกันต่อครับขณะนี้ผมกับคุณเตชินยังอยู่กับการเดินทางสัมผัสไฮไลท์รอบทะเลเซโตะกันที่ประเทศญี่ปุ่น หลังจากนั่งเรือมาได้สักพักตอนนี้พวกเราก็เดินทางมาถึงเกาะมิยาจิมะในจังหวัดฮิโรชิมากันเป็นที่เรียบร้อยครับกับไฮไลท์ที่ติดอันดับ1ใน 3 ของประเทศญี่ปุ่น อยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าคืออะไร อย่ารอช้าครับ ตามไปชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ
เอาละคุณผู้ชมครับและนี่แหละครับคือทิวทัศน์ที่สวยงามติดอันดับ1ใน 3 ของประเทศญี่ปุ่น เป็นวิวที่มีความเป็นเอกลักษณ์ของความเป็นญี่ปุ่นอย่างชัดเจน ถ้าเรามองจากนี้ย้อนกลับไปเนี่ยฮะเราจะมองเห็นประตูทะเลแล้วก็ภูเขามิเซนซึ่งอยู่ด้านหลังในขณะนี้
ภูเขา
แต่วันนี้เนี่ยอากาศอาจจะขมุกขมัวสักเล็กน้อยมีฝนตกลงมานะอาจจะทำให้เราเห็นภูเขามิเซนข้างหลังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ไปดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆให้เห็นกับตาเป็นยังไงครับสุดยอ
ครับ ฝนตก ครับ
ด
เยี่ยมมาก
นี่ครับความใหญ่ของเจ้าประตูที่ว่านี้
ครับ
ความสูงมีถึง 16 เมตรด้วยกัน
16 เมตรเลยเหรอครับ
สูงมากๆเลยทีเดียว สิ่งที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้นี่คือเสาโทริอิครับสร้างขึ้นมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 1711เป็นเสาประตูของศาลเจ้าอิสึกุชิมะ
ครับ
เป็นศาลเจ้าที่อยู่บนเกาะ ตั้งแต่อดีตมาเนี่ยจัดได้ว่าเป็นเกาะที่มีความศักดิ์สิทธิ์เป็นที่สิงสถิตของเทพพยดาต่างๆนานา คนที่อยู่บริเวณฝั่งนู้นเนี่ยเวลาจะเดินทางเข้ามายังเกาะแห่งนี้มีทางเดียวเท่านั้น คือต้องผ่านซุ้มประตูเนี่ยเข้ามา แล้วก็ขึ้นมาสัมผัสกับศาลเจ้าบนเกาะ
มาสักการะบูชา
มาสักการะบูชามาไหว้อยู่บนเกาะแห่งนี้
เอาละฮะคุณผู้ชมครับต่อไปนะฮะผมจะทำการขอพรเทพเจ้านะครับโดยคนญี่ปุ่นฮะนิยมใช้เหรียญที่มีรูนะฮะหรือเงินที่เป็น5เยนนั่นเองครับ5ภาษาญี่ปุ่นก็คือโกเงินเยนก็คือเงินญี่ปุ่นนั่นเองโกเยน2คำรวมกันคือความสัมพันธ์ฮะดังนั้นเนี่ยการขอพรด้วยเหรียญนี้ทำให้เรามีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับพระเจ้ามากขึ้นครับนั้นตอนนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตขอพรก่อนแล้วกันนะครับ ขอพรเรียบร้อยแล้วครับ
ซึ่งนอกจากศาลเจ้าอิสึกุชิมะและเสาโทริอิที่สวยงามแล้ว บนเกาะมิยาจิมะแห่งนี้ยังมีส่วนอื่นๆที่น่าสนใจให้นักท่องเที่ยวได้เดินเที่ยวชมกันอีกด้วยล่ะครับ
อีกหนึ่งความบันเทิงครับคุณผู้ชมครับบนเกาะมิยาจิมะแห่งนี้
ครับ
นั่นก็คือเรื่องราวของถนนครับ
อือฮึ
ซึ่งถนนสายนี้ก็คือถนนสายที่เชื่อมไปยังบริเวณศาลเจ้า
ที่เรามา
แล้วก็เดินไปที่ท่าเรือนั่นเอง
ครับผม
ซึ่งถนนสายนี้เนี่ยเป็นถนนที่ม
ของขายเยอะแยะ
ี ของขายต่างๆนานา
ครับ
มากมาย แต่สิ่งที่ผมชอบก็คือว่าของที่นี่ค่อนข้างจะเป็นของที่แบบทำกันเห็นๆเลยทำกันตรงนี้เลย แล้วก็มาวางให้เห็นเลย
นุ่มมากครับแล้วก็เนื้อหวานมาก
เอาละข้างหน้ามีอะไรที่น่าสนใจ ผมบอกคุณไว้นะ มีขนมที่เรียกว่าสุโค่ยอยู่ที่นี่
เหรอ
รออยู่ข้างหน้า
อร่อยเลย
เดี๋ยวจะพาไปสัมผัส สุโค่ย และขนมที่ว่านั้นนั่นก็คือนี่ครับผม
ขนมอะไรครับ
ขนมนี้มีชื่อว่าโมมิจิครับผม จัดได้ว่าเป็นของเรียกสินค้าโอท็อปบ้านนี้เลยทีเดียวเป็นรูปใบเมเปิล
ครับ ครับ
เพราะว่าใบเมเปิลนั้นก็จัดได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์ของฮิโรชิมานี่เช่นเดียวกัน
อุ้ยออกจากเตาเลย
สวยแล้วสวยแล้ว
ร้อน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  อาริกาโตไซมัส
เลกเตอร์ไซมา นี่คุณผู้ชมครับ
น่ากินมาก
โมมิจิครับผม ควันร้อนๆอุ่นๆ
ร้อน โอ้โหแน่นแน่น
นี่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 ซึ่งโมมิจิที่ว่าเนี่ยนะครับเป็นสัญลักษณ์เลยของฮิโรชิมานะครับถ้าเกิดว่ามาถึงฮิโรชิมาแล้วต้องลองซื้อต้องลองหาลองรับประทานกันดูสำหรับโมมิจิรับประทานแล้วเป็นยังไงครับผม
อืม อร่อยครับแป้งเขานุ่มมากครับแล้วก็ไส้ถั่วแดงของเขาก็หอมอร่อย
ครับ
กรอบนอกนุ่มในอ่ะ อร่อยอ่ะ
ผมนึกถึงขนมไข่บ้านเรา
อ่าฮะ
ด้านนอกเนี่ยเป็นขนมไข่แต่ด้านในเนี่ยเป็นไอ้ไส้ถั่วแดง
อ่าฮะ
แล้วก็มีความหอม หอมมากๆเลยทีเดียว
โออิชิ
เดี๋ยวจากนี้จะเดินทางกันต่อแล้วไปสัมผัสไฮไลท์ต่อไปพร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
รีบตามมาของดีมีอีกเยอะ
ไป
และจากนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมล่องเรือ
โอ
ไปสัมผัส้กับเรื่องราวที่เป็นไฮไลท์สุดๆของฮิโรชิมากันต่อ
ครับ
แต่ว่ามาถึงตรงนี้เวลาหมดลงแล้วครับสำหรับวันนี้ครับลาคุณผู้ชมไปพร้อมกับภาพสวยๆของท้องทะเลเซโตะแล้วสัปดาห์หน้ากลับมาเจอกันใหม่นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ
สวัสดีครับ